ย้อนไปหนึ่งอาทิตย์ก่อน กล่องอะไรย่ะกล่องแอดมินเหรอเขาว่าทำ task ให้หมด โอเค task ก็คิดว่าไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับผมก็เปิดการ์ดห้าใบเล่นสองชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ต้อง fill fill เนี่ยน่าจะยากสุดนะครับแล้วก็เป็นการซื้อของจากร้านค้าก็สามารถเล่นเรื่อยๆเปิดได้นะครับผมอ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ <coughs> ทำ quest ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราทำการเอ่อเอาในส่วนของตัวละครมาใส่แล้วกันนะเราจะได้การ์ดหนึ่งใบมานะครับผมแล้วก็หลังจากนี้ค่อยซื้อเอาก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราทำตั้งแต่วันแรกเลยนั่นเองครับคนดูครับไม่รอหลักเว้ยให้เปิดการ์ดห้าใบมาใช้การ์ดที่เติมได้ใช่ไหมครับผมเอาลองดูครับคนดูอ่า อันนี้สามนะครับผมแล้วก็เอออันนี้หนึ่งแล้วก็การ์ดฟรีหนึ่งใบเนาะไปครับ เติมครับผมจริงๆเราสามารถรอก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะแต่ว่าผมทำตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าหรือว่าพลังครับแต่ในกล่องมันเขียนว่าต้องรอเปิดวันแอมบิวนะคือเอ่ออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมถึงจะได้นะอ่ะ อุ้ยได้การ์ด shiny มาครับโอเค ครับเกลือครับผม โอ้โห อันนี้น่าจะเอาไปตีบวกได้นะครับผมแล้วก็ epic เป็นเอ่อเงินนั่นเองครับก็ถือว่า ไม่ค่อยอยากได้ครับอยากได้การ์ดแบบ legend มากกว่าหวังว่าอัปเดตรอบหน้าจะมีการ์ดเข้ามานะซึ่งก็ตอนนี้เรามาทำการเปิดกันต่อเลยครับผมใบต่อมาครับ ฮึบ shiny คืออันนี้ครับโอเคครับมันต้องมีสักใบ โอ้ legend มาเป็นแบบอุ้ยอุ้ยดีมากเพิ่ม damage ทุกตัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยนี่คือดีนะครับผมซึ่งก็เออถ้าเกิดเป็น shiny แล้วก็จะบวกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมแต่ได้การ์ดนี้มาก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมคนดูครับ คือโกงมากครับอันนี้ บวกเข้าอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละสองที่สามครับ สองที่สามได้อะไรบ้างมาดูกันฮึบเหมือนจะเกลือ เหมือนจะเกลือ อุ้ย freezing field โอเคอันนี้นะครับผมทุกห้าสิบคิวก็จะ stun นะครับผมคนดูฮะห้าวินั่นเองก็ถือว่าดีมาก ย่อยได้ใช่ไหมอู้ย่อยได้เยอะมากครับผมเอาละทำการเปิดซื้ออีกซองหนึ่งแล้วก็เอ่อไปทำแบบฟรีกันนะครับผมอืม ชายนี่น่าจะโชคดีกว่าไหมคุณดูน่าโชคดีกว่าการ์ดฟรีไหมครับผมคิดว่าอย่างนั้น ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ โอ้โหการ์ดโคตรเกลือครับวันนี้แย่มากงาโอเคครับผมก็เหลือ quest ประมาณนี้ซึ่ง fill ห้า fill แล้วก็เอ่อ fill ยี่สิบ fill นะครับผมโอเค แต่ที่เซ็งแล้วคือเราต้องมานั่งไล่ซื้อไอของร้านค้านี่แหละครับผมให้มันครบร้อยชิ้นนะครับไม่งั้นแล้วก็ quest จะไม่ผ่านนะฮะคุณดูแล้วก็ฝั่งเออนี่ด้วยแต่ว่าพืชน่าจะไวกว่าไหมเพราะพืชมันขายเยอะกว่านะครับผมเห็นไหมเอาละการ์ดฟรีครับผมใส่ไปครับจะได้เสร็จโครงเสร็จ quest นะ มาโอ้ขาดอยู่ ขาดเบอร์เบอร์นะครับผมคนดูครับไม่มีครับแล้วถ้าเออเป็นสูตรย่อยผมว่าเราใช้นี่ได้นะครับผมเป็นเจ้า noob และก็เป็นเจ้าแคคตัสผมว่าน่าจะไวไหมถ้าเกิดใช้ตัวอื่นมันก็อาจจะนานนะครับผมกว่าจะครบยี่สิบตัวนะเอาลองใส่ดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมฮึบโอเคหนึ่งนาทีนะครับผมถือว่าไวมากครับอันนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้โฟกัสว่าเอาต้อง fill ตัวไหนก็เอาเป็นเจ้า noob แล้วก็แคคตัสก็ได้เพราะว่ามันปลูกไวด้วยนะครับผมบอมบินี่ก็ไม่มีครับขาดสองตัวเดี๋ยวขออนุญาตไปหาใหม่แป๊บนะครับผมโอเค ในส่วนของแคคตัสก็เออใช้เวลาปลูกก็ไม่นานนะครับผมคุณดูครับ แทบจะโตเลยด้วยซ้ำไปคุณดูเห็นไหมแทบโตเลยด้วยซ้ำไปนะครับผมทีนี้แหละต้องหา noob ยาวๆครับ ประมาณยี่สิบตัวเพื่อใช้ในการย่อยให้มันทุกครบทุกภารกิจนั่นเองแต่ว่าไม่เสียเวลาที่เราต้องมานั่งใส่ได้แหละครับผม เออใส่ไป เลยก็อ่านี่ไป เลยก็ย่อยต่อครับผมเนี่ยต้องมานั่งใส่เรื่อยๆครับคนดูแล้วก็แวะซื้อครับงานงอมครับผมงานงอมของจริงว่ะแล้วก็แวะซื้อครับโอเค เดี๋ยวเราไปทำการใส่ให้ครบเลยแล้วกันนะตัวท้ายเรียบร้อยครับผมทีนี้เราก็ได้การ์ดมาแล้วแล้วก็เสร็จภารกิจนะฮะถ้าเกิดเราทำการเปิดการ์ดนี้เอง อุ้ยว่าเสร็จแล้วครับผม ภารกิจฮึบ โอ้โห common มาครับใบสอง common ครับสาม common ครับสี่ common ห้า common common ล้วนเลยครับผมโคตรกากตอนนี้ฟิลห้าตัวสำเร็จครับผมเหลือแค่ซื้อให้ครบแล้วก็เออฟิลต่อยี่สิบตัวครับผมแล้วก็เล่นสองชั่วโมงนะซึ่งก็น่าจะเสร็จภายในสองชั่วโมงเลยครับผมมันถือว่าเป็นเออ ไม่ยากเลยแต่หวังว่าของข้างในมันจะคุ้มนะเพราะว่ามันต้องรอนานกว่าจะได้นะครับผมอาทิตย์นึงอ่ะคนดูต้องรออาทิตย์นึงนะครับกว่าจะได้เอาละครับปลูกเพื่อใช้ในการย่อย เพื่อใช้ในการย่อยครับนี่ครับคนไปครับผม เออว่ะคนดูครับผมผมลืมเลยครับว่าเราได้การ์ด legend มานี่หว่ายังไม่ได้ test การ์ดเลยครับผมแต่อ่ะตอนนี้ ตัว damage ตอนนี้ก็คืออ่าเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เค นะครับผมซึ่งก็เวลสามแล้วดีฮะ มันจะบวกได้มากกว่านี้หรือเปล่ามาเรามาลองทำการ test กันว่าหากบวกไปสามสิบเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมอ่าแล้วการ์ดมาใส่ก็คือนี่ครับดูมบูมนั่นเองบวกไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อุ้ยถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าเป็นการที่จำเป็นมากนะครับผมในการอ๋อคนดูครับ เหมือนว่ามันจะ คูณ หนึ่งจุดสี่ นะไม่ได้บอกว่าเป็นเพิ่ม damage โดยตรงนะเอาการ์ดออกมันก็ไม่ได้คูณมานะนะไงเห็นไหมคนดูครับผมมันมีคูณติดหลังอยู่นั่นเองครับประมาณนั้น โอเคพอเข้าใจละพอ get ภาพละเอาละครับผมและตอนนี้ผมก็ทำ quest สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมทุก quest เลยแต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถรับได้นะครับผมเพราะว่าเออเราต้องไปรับในวัน Admin Abuse เท่านั้นเองครับผมก็คือภายในวันเสาร์หน้าเองครับก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาตั้งตูดรอครับผมในวันเสาร์เนาะก็หวังว่าของที่ได้มามันจะคุ้มค่านะครับผมลองทายซิว่าได้อะไรเราสามารถกดเออ earn reward ได้ระหว่าง Admin Abuse เลยซึ่งอ่าเขาว่า Unlock Exclusive Reward จนกว่ากิจกรรมจะหมดนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นของที่ได้จากกล่องแอดมินเท่านั้นด้วยนะครับผมก็น่าสนใจอะเดี๋ยวเรา รออีกหนึ่งอาทิตย์เราก็มาเจอกันแล้วกันนะคนดูครับก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันตอนวันเสาร์หน้าแล้วกันนะมาโอเคครับผมเหมือนว่าตอนนี้เอ่อแอดมิน chest จะ unlock แล้วนะครับผมซึ่งตอนแรกคิดว่าเราสามารถที่จะเอ่อทำระหว่างอัปเดตได้เลยนะครับผมคนดูฮะแต่ว่าเหมือนว่าเขาบอกว่ามันต้องรอจนกว่าอัปเดตจะใกล้เสร็จนะครับก็คือเวลานี้นะฮะรอกันแบบเปื่อยครับผมคนดูฮะอ่ะเรามาดูซิว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับผมปึ๊บ เปิดแล้วกันมาครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาเยอะมากเยอะมาก <coughs> เยอะมากแล้วดูไม่ทันด้วยได้อะไรบ้าง เมื่อกี้ได้อะไรบ้างคนดูครับ ครับข่าวเมื่อกี้เป็น seed นะครับผมแล้วก็ของต่างๆมากมายจนแบบเราดูไม่ทันเลยอุ้ย เมื่อกี้ถ้าจำได้ก็เออเป็นตัวใหม่นะครับผมใช่ไหมตัวนี้ครับใช่หรือเปล่า เนี่ยได้มาดองมาใช่ไหมมาดอง เอาละเมื่อกี้คาใจครับขออนุญาตดูย้อนหลังแป๊บนะครับผมคนดูครับ คาใจก็ได้แล้วบ้างเดี๋ยวจะได้แบบว่าไปทำคลิปถูกนั่นเองครับอ่าโอเคเมื่อกี้ที่เราได้นั้นก็คือเออเรามาทำการเปิดตรงนี้ครับและของที่เราได้นั้น เอาละปุ๊บซ้อมไปก่อนครับผมโอเหมือนจะได้ในส่วนของเจ้า Hotspot นะครับผมแล้วก็ Six Seven แล้วก็ Mister Carrot Seed นะครับผมแล้วก็ Tomato Seed โอเค seed secret ทั้งนั้นเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะรางวัลสำหรับผู้เล่นใหม่ได้อยู่เป็นโล เอ็ก พี อีกสามอันแล้วก็เป็น star สองอันนะครับแล้วก็ Watermelon Seed เฟอร์โกคาเมโลโคตรกาแล้วก็เป็นเอ่อเจ้าโอดินใช่ไหมแล้วก็ฟอร์ดบาวเลอร์ Dragon Seed แล้วก็มาดุงและสุดท้ายก็จะเป็น banana กันนั่นเองประมาณนี้ครับผมก็ดูครับเมื่อกี้คือมันรัวจนแบบว่าดูไม่ทันครับสุดท้ายก็เป็นของที่เราสามารถหาในเกมได้อยู่แล้วนะก็คิดว่าตอนแรกนึกว่าจะมีตัว exclusive ที่แบบว่าหาในช่วงกล่องว่ะแต่ก็ยังดีกว่าเออไม่ได้อะไรนะครับผมคนดูอะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปเลยก็แล้วกันเดี๋ยวไปตัดคลิปก่อนแล้วกันนะฮะก็อัปเดตนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรใหม่เยอะแยะมากมายเลยอย่างน้อยก็ rebirth เออสามรอบนะครับเมื่อรอบนี้มี rebirth ทั้งหมดสามครั้งกันทีเดียวนะครับผมฮะบอกเลยว่ามีบอสสามตัวเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันเนาะขออนุญาตไปตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ดูบ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบาย